Temkoot สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Temkoot นะคะ อยู่กับ Tempo อีกเช่นเคยค่ะ อยู่กับช่วง Tempo เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะไปทำมันบดค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลย ค่ะขั้นแรกนะคะก็นำมันมาล้างจนเปลือกสะอาดนะคะ ไม่มีดินติดค่ะ ค่ะเมื่อล้างเสร็จนะคะ เปลือกมันก็ต้องสะอาดแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเปลือกสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องมาปอกเปลือกมันค่ะ ปอกเสร็จนะคะ มันก็ต้องหน้าตาเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หรือหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ แต่นี่หนูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ระหว่างที่เราหั่นมันฝรั่งอยู่นะคะ เราก็จะต้มน้ำรอไว้เลยค่ะ หั่นเสร็จนะคะก็นำมาต้มเลยค่ะ ต้มไปสัก10 นาทีนะคะ แล้วก็นำมันฝรั่งของเราเอาออกมาเช็คนะคะ ว่ามันสุกหรือยังค่ะ วิธีการเช็คนะคะ ก็นำมันของเราออกมาเลยค่ะ แล้วก็นำตะเกียบมาจิ้มนะคะ เมื่อรู้สึกว่ามันนิ่มนะคะ ก็แสดงว่ามันสุกแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เมื่อปิดแก๊สแล้วนะคะ ก็นำมันออกมาจากหม้อเลยนะคะนำมาใส่ถ้วยค่ะ เมื่อตักใส่ถ้วยเสร็จนะคะ ก็รอให้มันฝรั่งของเราเย็นค่ะ ค่ะ เมื่อมันฝรั่งของเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปในมันฝรั่งของเราเลยค่ะ นี่นะคะเนย เมื่อใส่เนยเสร็จนะคะ เราก็บดเลยค่ะ บดให้เนยกับมันฝรั่งของเราเข้ากันก่อนนะคะ ค่ะเมื่อเนยกับมันฝรั่งของเราเข้ากันนะคะ เราก็จะมาใส่เกลือค่ะ ใส่ปริมาณตามที่ชอบเลยนะคะ ต่อมานะคะก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อผสมมันฝรั่งกับเกลือเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นมค่ะ เมื่อใส่นมเสร็จนะคะ หนูก็จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกอยากให้มันเค็มอีกนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเราต้องบดให้ทุกอย่างเข้ากันเนื้อเนียนดีเลยนะคะ ก็บดไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อบดทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับมันบดของหนูนะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ของหนูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลองไปทำดูกันได้นะคะ อร่อยดีค่ะ